โอ้ยถ่ายคลิปก่อน เนี่ยเสี่ยคริสก็จะเอาเจ้าพายุนะฮะว่าจะไปด้วยนะ กลัวแต่มันไกลมาก ถ่ายคลิปตรงนี้แหละ อ๋อหน้าทักษะ เราเจ้าพายุนะครับบ้านเสี่ยตินนะ แล้วเอาไปลงที่ร้านสายนะครับ รถซูเปอร์เกตเสี่ยตินก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ว่าจะไปด้วยนะมันไกลเกินนะอยากไปอยู่ครับ กว่าจะไปกว่าจะมาอีกนะ ได้ออกงานนะฮะคันนี้ เจ้า JCM ครับ ตอนนั้นก็ ซูเปอร์เกรดเสี่ยตินก็มาย้ายให้เสี่ยคริสนะครับ มาลงในหมู่บ้านนี่แหละครับ ต้องพึ่งพาอาศัยกันครับทีมงานรถดั้ม
ตอนกลางคืนนั่นหนูไม่กินแล้ว ดูดีแล้วก็ขึ้นได้
โอ้ท่านทักษะท่านทักษะ ว่าอยากไปด้วย แต่มันไกลเกินนะมันไกลเกินนะ
ฮะ
อยากไปเลย
นี่นอนในรถนี่เลยอัดสามเลย เปิดไฟดิ ไฟหน้า
ไปครับเดินทาง
แกขึ้นเลยอ่ะ เด็กกลับคืน
นี่ ไปแล้วครับ เตรียมออกเดินทาง ไปกระทักษะสองนะฮะ หลบรถด้วยหลบรถด้วยนะจ๊ะ
โน่นรถเห็นไหม
เราไม่ได้ไปด้วยนะจ๊ะไกลเกินนะจ๊ะ
ตอนแรกจะไปสามแม็กโมเมกไม่ไปด้วย
เป็นไง
ขี้เกียจ ขี้เกียจไป
อันนี้ กะกี่ทุ่มกับ
ฮะ
นานไหม
นี้ ย้ายไปนานอยู่ต้องลงเขาขึ้นเขาอีก
วัว ไปแล้วครับเดินทางแล้ว โอ้อยากไปด้วยเนาะแต่ไกลเนาะ ถ้าไปลงแถวนี้ผมไปอยู่ครับตอนนี้ไปละหานทรายนะ โอ้เดินทางปลอดภัยครับ จวด โอ้เครื่องยังนิ่มเลย
มา
ไปเลยไปแล้วครับลูกพี่
ทางปลอดภัยผม
เดินทางปลอดภัยครับ ไปเลยครับนี่ครับ ไปแล้วครับ